สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแบบเพิ่งจบไปหมาดๆนะสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ เจ็ด ของ Arsenal เรานะครับ เปิดบ้านถล่มไดนาโมซาเกร็บไป สาม ประตูต่อศูนย์ แทบการันตีการเข้ารอบเป็น แปด ทีมที่ดีที่สุดไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ <laughs> ต้องใช้ว่าอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าแหมผลคู่อื่นเป็นใจเหลือเกินนะครับ ในเรื่องของทั้งสปอร์ติ้งลิสบอนรวมถึงทั้งเบรสด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันไล่ต่อเลยหลังจากบอลจบก็ลงคลิปเลย อุณหภูมิขนาดนี้ ยี่สิบ นะครับ ก็เย็นๆ แต่ว่าถือว่าสบายๆอ่ะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยสำหรับผู้สนับสนุนหลักครับวีระอมูเลตสิบสี่นะครับ ร้านในแอปสีม่วงนะครับ ตัว L ที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับTeeHuayครับจำหน่ายและเช่าวัตถุมงคลครับ ทั้งเหรียญ เหรียญบูชานะครับ ตะกรุดนะ รวมถึงพระแท้ด้วยนะครับ อยากได้ของแท้แค่คลิกครับ วีระอมูเลตสิบสี่นะครับ ไปพูดคุยกับพี่เขาได้นะ คะแนนรีวิวของแอปเยอะมาก แล้วก็คะแนน จากการที่รีวิวคะแนนต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นร้านค้าร้านหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ทักไลน์กันมา T O N T C R I B ครับสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะ เออกับหัววะ อ่านะครับ ขนาด หนึ่งร้อย กรัม สามร้อยยี่สิบ บาท ส่งทั่วไทยพร้อมน้ำจิ้มนะครับ แบบแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าสั่งเป็นแพ็กเกจ สาม กล่องขึ้นไป คิดเป็นแค่กล่องละ สามร้อย บาทนะครับ T O N T C R I B รวมถึงสปอนเซอร์ตัวใหม่ที่เข้ามาด้วยครับ เอ ไอ เอ Unity สองหนึ่ง นะครับ ก็ ท่านที่มีความประสงค์ที่อยากจะมีประกันสุขภาพประกันชีวิตนะครับ รวมถึงประกันการเดินทาง ประกันออมทรัพย์นะครับไว้เกษียณ หรือเป็นการออมให้กับลูกหลาน หรือประกันโรคร้ายแรงนะครับ ประกันทั้งองค์กรบ้านอัคคีภัยโอ้โห ครบวงจรทีเดียวสำหรับทีมงาน เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทักไลน์มาในเช่นเดียวกัน แล้วก็ผมจะส่งทีมงานมืออาชีพเข้าไปพูดคุยกับท่านนะครับ ให้คำปรึกษา อยากมีคำปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับกรมธรรม์ได้หมดเลยนะครับ เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด ครับ เรามีทีมงานคุณภาพที่มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบเจ็ด ปีในธุรกิจประกันชีวิตนะครับ พร้อมกับให้บริการทุกท่านจริงๆ ฝากไว้ด้วยสำหรับสปอนเซอร์ของTeeHuayนะ <laughs> เยอะหน่อยก็ถือว่าเป็นการช่วยช่องช่วยช่องอ่ะโอ้ก็ถือว่าเป็นการที่อดหลับ อดนอนแต่ว่าหลายท่านก็คงจะใช้วิธีเดียวกับผมแหละคือนอนก่อนนอนตุนเอาแรงนะครับตุนเอาแรงแล้วก็ตื่นขึ้นมาสักใกล้ๆตีสามแล้วก็มาหาอะไรจิบนะร้อนๆไม่ต้องเย็นๆแล้วนะ <laughs> จิบแล้วช่วงเย็นไปหาอะไรอุ่นๆรับประทานนี่ช่วงนี้ควันควันขึ้นอยู่นะโอ้ ก็ถือว่ามีความสุขกันนะครับ มาดูรายชื่อของ Arsenal ครับในการที่บุกแม่เปิดบ้านเจอกับไดนาโมซาเกร็บด้วยเป้าหมายสามแต้มให้ได้เพราะว่าจะเป็นการการันตีในการที่เราจะเข้ารอบแปดทีมแบบสบายเลยเข้ารอบสิบหกทีมในฐานะแปดทีมที่ดีสุดในอ่ากรุ๊ปเขาเรียกนะ group phase นะ <laughs> group phase นะ phase group group phase นั่นแหละอ่ะนะครับผู้รักษาประตูดาวิดไลยาครับแบ็คขวายูเลนทิมเบอร์ยาคุบคิวอครับได้ลงเล่นคู่กับมากันเยสอย่างที่บอกอ่ะถ้ามีเซนเตอร์ก็ใช้เซนเตอร์ไปเลยเอาเซนเตอร์มืออาชีพลงนะครับสบายใจกว่านะแล้วพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้ยืนแบ็กซ้าย มีพี่จอร์จินโยพี่ข้าวดิคไลส์ครับรวมถึงกัปตันโอ๊ตมาตินกาดยืนเป็นสามประสานแดนกลาง ทางขวาเป็นราฮิมสเตอร์ลิงครับทางซ้ายเป็น กราเบียนมาเตลี่แล้วก็มีคลายฮาเวสนะครับเป็นหน้าเป้าซุ้มมานั่งสำรองเราก็มีทั้งเนโต้มีเทฟฟอร์ดมีคาคาคูลี่คาราฟิโอลี่มีชื่อกลับมาในทีมแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงคีแลนเทนี่พี่หมึกโทมัสปาเต้ครับมิเกลเมริโนเลโดทอสซาอีธานเอ็นวาลี่ครับคาเบียแล้วก็บัตเลอร์โอเยดิจี้ไอ้หนูวัยรุ่นถึงไม่ได้ได้ลงไปในนาทีสุดท้ายของการต่อเวลา ไม่โดนบอลนะไม่โดนแต่แกเป็นการลงไปนะนี่อย่างน้อยมีชื่อลงสนามแล้วนะครับในรายของลูกทีมของฟาบิโอคานาวาโลนะครับที่เพิ่งมาเป็นกุนซือให้กับไดนาโมซาเกร็บเลยช่วงที่เข้ามาเป็นกุนซือเนี่ยไดนาโมซาเกร็บเป็นช่วงเบรก เบรกช่วงของกลางฤดูกาลพอดีแล้วก็แมตช์เนี้ยเป็นแมตช์แรกที่เขาได้ลง <laughs> เจอของแข็งเลยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับก็มีผู้รักษาประตูมีเนเวสติดนะครับโทเลนเต้นะอ่านชื่อถ้าอ่านชื่ออะไรผิดพลาดก็ขออภัยคงจะไม่เป๊ะนะครับ <laughs> สำหรับชื่อของบรรดานักเตะภาคตะวันออกอย่างเงี้ยนักเตะทางยุโรปตะวันออกนะครับอเดมี่ครับเบดัลเลอร์ซอยโควิดครับโบจูลิน่าครับเอมเอมี่นะครับ เคเลโนวิสครับกราเบียนลิสโตวิสลิสซอฟสกี้แล้วก็ตัวล็อกมานะครับก็เป็นบรรดานักเตะของเขาซึ่งบอกตามตรงว่าผมไม่รู้จักสักคน <laughs> รู้จักแต่โค้ชเขาคือฟาบิโอคานาวาโลนั่นก็คือเอ๊ะคานาวาโลพอมาเป็นโค้ชทำไมหัวมีผมวะ <laughs> ช่วงเป็นนักเตะนี่ ช่วงวัยรุ่นมีผมแล้วช่วงปลายๆนะตอนที่คว้าแชมป์โลกอิตาลีหัวเน่งเลยนะแล้วพอตอนนี้กลับมามีผมยังใส่ปลูกผมหรือเปล่า <laughs> นะครับอ่ะก็ต้อง เราเริ่มต้นอย่างอย่างคึกคักละกันนะครับเพราะว่าผลการแข่งขันโดยเฉพาะคู่ของ Sporting Lisbon กับเลสซี่ที่ แข่งก่อนหน้าเราแพ้ทั้งคู่ แพ้ทั้งคู่เลยประเภทที่แบบสิบสามแต้มแพ้ทั้งคู่ก็เลยทำให้เรามีโอกาสดีที่จะฉีกหนีนะครับถือว่าโหค่อนข้างดีแหละเขาแข่งก่อนเราไงสปอร์ติ้งไปแพ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูว่าว่าไปแพ้ใครนะเดี๋ยวผลการแข่งขันเดี๋ยวก็มาสรุปกันนะครับก็ พี่ข้าวมายิงประตูแรกได้แบบเร็วมากนะเป็นการต่อบอลเป็นชุดแรกๆเลยนะครับนาทีกว่าๆเองอะนะนาทีอีกสิบสองวินาทีครับมาร์ติเนลลี่เปิดเข้ามาทางซ้ายเลี้ยงบอลได้บอลมาทางซ้ายเปิดเข้ามาเข้ากลางปฏิคายเขาแบบ ถลำถลำไม่หน่อยตัวถลำไม่รู้จะเล่นยังไงจะยิงซ้ายก็ไม่ถนัดก็เลยแปะอือหือลูกนี้ก็ถือว่าไหวพริบดีนะครับอ่าแปะกลับมาให้พี่ข้าวเด็กไลที่เติมขึ้นมาข้าวก็วันเล่แบบ ใครใครเอาตัวขวางลูกนั้นอ่ะตัวขาด <laughs> ทุกใจเขาว่าตัวขาดวันเล่แบบโอ้โหอีขวานี่ตรงเต็มเต็มอ่ะมันเต็มเต็มเต็มหลังเท้าจริงๆครับใครที่มาขวางเอาหน้ามาขวางเอาหัวมาขวางมีสิทธิ์ล้มหงายได้เลยนะบอลซุบเข้าไปเลยโอ้โหผมว่าหลายคนคงจะ ประเภทแฟนบอลก็คงจะถือน้ำกิ๊กฮวยมากำลังหาที่นั่ง <laughs> นะผมไม่คิดว่าจะยิงไวไงนะถือน้ำเก๊กฮวยกูกำลังหาที่นั่งโอ้ก้มหน้าก้มตาเดินบทจันเอาหันไม่ทีเขาเอละต้องมีแน่นอนนะนำอย่างรวดเร็วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะแล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามเติมเกมลุกนะครับทั้ง ไรฮิมเซอร์ลิงนะครับรวมถึงมาร์ตี้นะพี่จอก็พยายามแทงสวนพี่ตัวของกัปตันกับพี่ข้าวก็พยายามที่จะ หาจังหวะจะโคนนะครับนะเพียงแต่ว่ากองหลังเขาแน่นมากๆหลังจากที่เขาโดนไปเนี่ยเขาก็เริ่มตื่นตัวนะตื่นตัวเราเองก็ พยายามที่จะเจาะซ้ายเจาะขวาทีครับเพียงแต่ว่าพอหลังจากนั้นเขาลงมาแพ็คขนาดเขาตามเรา หนึ่งศูนย์ เขายังลงมาแพ็คเลยแล้วเพื่อจะรอสวนนะยาคุปทั้งมากันเยสเนี่ยตัวรวงทั้งพี่อเล็กซานเดอร์จีนโก้แล้วก็ยูเลนทิมเบอร์ขึ้นมาเพื่อพยายามดันเกมบุกใส่ไดนาโมตลอดนะครับเพียงแต่ว่ามันยิงติดแข้งติดขาติดกองหลังติดโกมาร์ตี้ก็มีโอกาสจังหวะที่ กัปตันมาร์ตินกัดเลี้ยงตัดเข้าไปแล้วก็มาร์ตี้บอก ป๋าปล่อย <laughs> ผมซัดด้วยขวาเนี่ยมันตรงตัวไง ตรงตัวไปนะจังหวะของเราเกือบนะครับมีโอกาสผิดพลาดเหมือนกันจากยาคุปจะไปล็อกเขายาคุปยาคุปต้องอย่าทำอย่างนี้นะน้องนะ <laughs> ยาคุปอย่าไปโชว์เหนืออย่าไปล็อกเขาแบบนี้เกือบ นะเกือบอ่ะคือได้บอลเสร็จคุณจะเคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวาจะส่งคืนโกคุณทำเลยฮะคุณจะจะไปโชว์เหนือจะไปโชว์อ่าโชว์คลาส เขาตัดบอลได้เกือบตายห่าเออลูกนั้นถ้าเผื่อเสียประตูขึ้นมาเกมมันก็อาจจะพลิกได้นะครับเพราะนั้นยาคุปไม่ควรทำแบบนี้อีกนะน้องนะ <laughs> ดีดติ่งหูซะเลยไม่เอาไหมครับยาคุปไม่ทันขาดคำอยู่เล่นเทมเบอร์เอาอีกแล้ว <laughs> เออจะไปล็อกบอลนะครับโดนโฉบได้ดีที่ยาคุปมาแก้ตัวช่วยเคลียร์บอลไปได้ <laughs> สองคนแม่มันพลาดติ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 ดกันเลยนะครับไม่ควรทำพี่ต้าคงจะต้องเรียกไปอบรมด่วนแหละไม่ควรทำอย่างนี้นะครับถ้าเผื่อเราเจอประเภทกองหน้าที่คมคม ที่เขามีความเป็นแบบเพชฌฆาตมากมายกว่านี้แต่การผิดพลาดแบบนี้มันเสียประตูได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นไม่ควรทำใดๆทั้งสิ้นเลยเด็ดขาดเลยนะครับครึ่งแรกนี่เราขยมขยโยกอยู่ข้างเดียวมีโอกาสยิงสิบเอ็ดครั้งนะครับตรงกรอบสี่ไม่ตรงตรงกรอบสองไม่ตรงกรอบสี่แล้วก็ติดบล็อกไปห้าคอนเนอร์ยังไม่ทำงานคอนเนอร์ได้แค่แบบเสียวไปเสียวมา <laughs> นะยังไม่ยังไม่สำลิดผลเท่าไหร่ครับครึ่งหลังเราลงมาด้วยความคึกคักเหมือนเดิม นะแล้วก็ คือพูดง่ายไดนาโมซาเกร็บเนี่ยแทบไม่ได้ทำอันตรายให้กับดาวิดไลย่าเนี่ย มีโอกาสครองบอลขึ้นมาครึ่งสนามน้อยมากนะครับเพราะว่าเรากดไว้อยู่ตลอด เราไม่ได้ประตูที่สองครับจากการที่มาร์ติเนลลี่นะเอ่อได้บอลทางซ้ายนะครับเลี้ยงตัดเข้ามาข้างในแล้วก็เปิดขวาตัดแนวรับกองหลังตัดหลังลายเข้าหัวคายฮาวแวตมงตุ้ง เข้าประตูไปนะเป็น ลูกเรียกความมั่นใจให้กับคายฮาวแวตเช่นกันนะครับเข้าประตูไปก็ทำให้สบายๆนะทำให้สบายๆและนำ สองศูนย์ ครับหลังจากนั้นก็ปิดเกมนะส่งพี่หมึกลงมาส่งอีธานลงมานะครับอ่าอีธานได้ก่อนหรือมั้งนะแล้วก็เอาตัวหลักๆพักนะครับส่งตัวที่ติดเหลืองพักผมว่าพี่ต้าก็แก้เกมได้ถูกต้องอ่ะนะเอาลายฮิมออก นะเอาลายฮิมออกเอายูเลนทิมเบอร์ออกนะครับแล้วก็เพราะว่าเขาติดเหลืองไวก็เลยเอาพี่หมึกลงมาพร้อมกับอีธานลงมาผมว่าก็ถือว่าเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมเพราะว่าหลังจากที่เราโดนไปเหลืองเราก็อาจจะโดนเจาะตรงนั้นได้หลังจากนั้นเราก็ได้ประตูที่สองอย่างที่บอกคือมาร์ติลี่ตักเข้าไปแล้วก็คายฮาแวตมงเข้าไปครับแล้วก็เราก็เปลี่ยนเอาทอสซาลงมานะเอาทอสซาลงมาให้คายฮาแวตพักนะครับแล้วทอสซาก็ลงมาก็ แอสซิสต์ทันทีเป็นนัดที่หนึ่งร้อยนะครับทอสซาเล่นให้กับ Arsenal เป็นนัดที่หนึ่งร้อยแล้วเมื่อคืนนี้เมื่อกี้นี้นะแล้วลงมาแอสซิสต์ให้กับมาร์ตินโอ๊ตด้วยนะครับเปิดเข้าไปแบบยัดเข้าไปตรง ลอดวางขาเลยแล้วบอลเลย พิค่าดิแคนไลท์ไปหน่อยแล้วก็บอลมาถึงกัปตันโอ๊ตนะครับกัปตันโอ๊ตก็ซัดง่ายๆเข้าไปปิดกล่องให้เราชนะไป สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นพิค่าดิแคนไลท์มีโอกาสมงจากลูกตักของอีธานนะครับ ถ้าเผื่อท่านจำไม่ได้ท่านดูลูกลูกตักลูกแรกลูกที่สองที่เราได้จากอ่ามาร์ตี้ตักให้คาแบบคล้ายๆกันเลยทีนี้ตัดจากทางขวาอีธานตักมาตัดแนวหลังแล้วก็เข้าหัวพี่ข้าว <laughs> โอ้เรารู้ว่าลูกนี้จะเป็นประตูนะ มองไปทางไหนไปทางนั้นเลยนะพี่ข้าวลงมาโอ้โหเขาก็ผิดหวังอ่ะคือคิดว่าไงนะคงคิดว่ามึงหม่งไปได้ยังไงวะ <laughs> ใช่ป่ะพี่ข้าวคงคิดนะหม่งไปได้ยังไงวะมึงต้องผลสะบัดเอียงนิดนึงนะเออจะได้สวยๆเลยแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็กัปตันโอ๊ตก็มาได้อ่ ลูกที่สามนะครับเป็นการปิดกล่องไปแบบสบายๆ ใช้คำว่าไม่ระบมนะไม่มีบาดเจ็บเพิ่มพละกำลังใช้แบบพองามนะใช้ต้องใช้คำนี้นะพละกำลังที่ใช้ไปในวันนี้ถือว่าใช้แบบพองามใช้ไปแบบ สมเหตุสมผลมีการได้พักอ่าได้พักตัวได้คนที่ไม่ได้ลงก็เอามาลงเล่นแล้วก็ยิ่งชัยชนะที่เราเก็บชัยชนะไปด้วยสามประตูต่อศูนย์นี่ก็ทำให้สบายสบายเลยจริงๆครับสรุปอีกทีเราได้จากพี่ข้าวเดคาไลท์นาทีที่สองครับคาแวตนาทีที่หกสิบหกแล้วก็มาร์ตินเอริกาดครับเก้าสิบบวกหนึ่งนะสถิติหลังสุดก็คือเราก็อย่างที่บอกครับ ครองเกมได้มากกว่านะรวมทั้งเกมละ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สเก็บได้แค่สามสิบเจ็ดนะมีโอกาสยิง ตรงกรอบสี่ครั้งนะครับ ไม่ตรงกรอบห้าแล้วก็ถูกติดบล็อกเนี่ยแปดนะเราก็ทำถือว่าเราทำเกมรุกได้ดีเพียงแต่ว่าเขาลงไปแพ็คหลังบ้านได้ค่อนข้างแน่นหนาเลยทีเดียวนะครับมาดูกันคู่อื่น คู่อื่นอาร์เบไลป์ซิกครับชนะสปอร์ติ้งลิสบอนนี่แหละสำคัญสปอร์ติ้งที่มีแต้มที่ใกล้ๆกับเรานะครับตัวของชัคตาโดเนตชนะเบรสต์เบรสนี่ก็เป็นทีมหนึ่งที่มีแต้มใกล้กับเราเพราะฉะนั้นเป็นการตัดโอกาสเข้าไปเลยนะครับเอซีมิลานชนะจิโรนาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเซลติกชนะยังบอยเบิร์น หนึ่งศูนย์ เฟเนยูร์ดรอตเตอร์ดัมครับชนะบาเยิร์นมิวนิก <laughs> ชนะบาเยิร์น สามศูนย์ แต่บาเยิร์นเขาแบบคงสบายๆนะแล้วก็ที่ช็อกก็คืออะไรไหม ฮาแลนด์ฮาแลนด์ <laughs> แมนซิตี้ บุกไปปารีสแซงต์แชร์แมงไปนำเขาก่อน สองศูนย์ Stay humble ไหมมึง นำปารีสแซงต์แชร์แมงก่อน สองศูนย์ Stay humble ไหมอะ ปารีสบอก humble เหรอยิงคืนสี่ลูกรวด <laughs> ชนะ สี่สอง อ่าเรอัลมาดริดถล่มแอตเบซาบวกไป ห้าหนึ่ง แล้วก็ตัวอินเตอร์มิลานบุกไปชนะสปาร์ตาปรากหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้มาไล่เรียงกันอีกทีครับลิเวอร์พูลสบายสบายนะครับยี่สิบเอ็ดแต้มอันดับหนึ่งนะบาร์เซโลนาครับสิบแปดแต้มอันดับที่สองนะครับอาร์เซนอลสิบหกแต้มอันดับสามอินเตอร์มิลานสิบหกแต้มอันดับสี่แล้วก็แอตมาดริดสิบห้าแต้ม อันดับหกเนี่ยเอซีมิลานนะครับแอตแลนตาอันดับเจ็ดหูอิตาลีไล่เรียงกันมาเลยนะแล้วก็อันดับแปดก็คือไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นตอนนี้ไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับสิบสามอ่ะอยู่อันดับที่แปดมีสิบสามแต้มที่ไล่เรียงมามีสิบสามแต้มคือแอสตันวิลล่าครับเก้านะโมนาโกอันดับสิบมีสิบสามแต้มเฟเนยูร์ดรอตเตอร์ดัมอันดับสิบเอ็ดมีสิบสามแต้มลิวมีสิบสามแต้มเบรสมีสิบสามแต้มที่คุยถึงสิบสามแต้มเพราะว่าทีมเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่าโมนาโกเฟเนยูร์ดอ่าแล้วก็ลิวรวมถึงเบรสเนี่ย ในแมตช์สุดท้ายมีโอกาสที่จะทำแต้มเท่ากับเรา มีโอกาสที่จะทำแต้มเข้ากับเราแต่ผลต่างประตูได้เสียตอนนี้เราดีมากๆนะครับในแมตช์สุดท้ายเดี๋ยวเราไปเยือนเยือนชิโรนาซึ่ง ชิโรนานี่หมด หมดลุ้นใดๆทั้งสิ้นแล้วตอนนี้มีสามแต้มโอ้เสีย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  เสียรางวัลไปเยอะสำหรับจิโรนาเพราะว่าเป็นถึงรองแชมป์ลาลิกานะแต่มาปีนี้เนื่องจากตัวเขาเขาเสียตัวเยอะไงพอมาแข่งแชมเปี้ยนลีกเลยล้มคว่ำหงายไม่เป็นท่าเลยมีแค่สามแต้มเดี๋ยวเราไปเยือนจิโรนานะครับแล้วก็เรามาดู สมมุติว่าเราไปเยือนจิโรนาถ้าเผื่อเราได้หนึ่งแต้มเนี่ยเราลอยเลยนะครับหรือชนะก็ยิ่งลอยต่อให้แพ้เรามาดูครับตัวของแอสตันวิลล่าเนี่ยตอนนี้มีผลต่างประตูได้เสียบวกห้าของเราประตูผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่สิบสอง แอสตันวิลล่าจะเตะแมตช์สุดท้ายนะครับ ในการที่จะต้องเปิดบ้านเจอเซลติก จะต้องชนะเซลติกให้ได้อย่างน้อยแปดลูกถึงจะแซง Arsenal อันนี้ตามทฤษฎีนะถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะจะต้องชนะเซลติก แปดลูกถึงจะแซง Arsenal นะครับในขณะที่มอนาโก มอนาโกนะครับมีสิบสามแต้มแล้วกันมอนาโกจะต้อง ไปเยือนอินเตอร์มิลาน <laughs> ย่องไปเยือนอินเตอร์มิลานโอกาส ก็นะไปเยือนอินเตอร์ก็รู้อยู่ครับในขณะที่เฟเนยูดรอตเตอร์ดัมครับ เฟเนยูดจะเตะ กับลิวไปเยือนลิวทั้งลิวกับเฟเนยูดจะต้องแย่งกันคู่นี้จะต้องแย่งกันเพื่อจะชิงในการที่จะเข้าแปดทีมสุดท้ายให้ได้นะเพราะฉะนั้นเฟเนยูดกับลิวจะไปตัดกันเองก็เท่าเท่ากับว่า เราเองลอยตัวเหมือนกับจะลอยตัวแล้วแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือในรายของเบรสครับเบรสตอนนี้เดี๋ยวแมตช์สุดท้ายจะต้องรับมือกับเรอัลมาดริด เจอกับเรอัลมาดริดนะเรอัลมาดริดเองตอนนี้ อันดับนะครับอยู่อันดับที่สิบหกมีสิบสองแต้มเขาเองเขาจะต้องชนะให้ได้เพื่อจะเข้าแปดทีมสุดท้ายแบบไม่ต้องไปเพย์ออฟเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกเรามีผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่สิบสอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีคู่อื่นอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นทั้งวิลล่ามอนาโกเฟเนยูที่จะชนะแบบถล่มทลาย เราติดหนึ่งในแปดแล้วเกือบแน่นอนเอาตามนี้นะเอาตามทฤษฎีอย่างนี้ก่อนนะผมว่าเราติดหนึ่งในแปดแล้วอย่างแน่นอน ในการติดหนึ่งในแปดมันดีอย่างไร นะครับ เดี๋ยวเราอย่างนี้ เดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะเจอกับ วูฟแฮมตัน ในวันเสาร์เนี่ยเราจะเจอกับวูฟแฮมตันหลังจากนั้นวันที่สามสิบเราจะไปเยือนชิโรนานะครับพอไปเยือนชิโรนาเสร็จปั๊บเนี่ยกลับมาในพรีเมียร์ลีกวันที่สองกุมภาเราจะต้องเปิดบ้านเจอแมนซิตี้ นี่แหละที่ทำให้เราจะมีโอกาสพักตัวหลัก นะครับเดี๋ยวแมตช์กับวูฟเนี่ยเราใส่เต็มที่อยู่แล้วใส่เต็มที่อยู่แล้วแต่พอที่เจอโรนาเจอเจอจิโรนาเราสามารถที่จะ rotation นักเตะได้ให้ตัวหลักได้พักเพื่อเตรียมความสดเพื่อจะเจอกับแมนซี แมนซีเอง แมนซีเองนะครับ เขายังไม่สามารถที่จะการันตีเข้ารอบได้นะยังยังคือ คือตัวแมนซิตี้เนี่ยเข้าเพย์ออฟเนี่ยน่าจะได้ นะ ตอนนี้ยี่สิบห้าเขามีอยู่แปดแต้ม ยี่สิบสี่มีอยู่สองแต้มไอ้ยี่สิบสี่มียี่มีอยู่สิบแต้มคือในรายของสตุตการ์ด แมนซิตี้แมตช์สุดท้ายตอนนี้มีแปดแต้ม แมตช์สุดท้ายแมนซิตี้จะเจอคลับบรูกมีโอกาสชนะบ้างชนะมากเพราะฉะนั้นในการที่เขาจะเตะสัปดาห์หน้าในเตะแชมเปี้ยนลีกก่อนที่เจอเราเขาต้องเต็มเหนียว เขาต้องเต็มเหนียวนึกออกป่ะอ่าเพราะว่าเขาเองยังพอมีโอกาสนะครับและคลับบรูกเองเนี่ย คลับบรูกเองตอนนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบมีสิบเอ็ดแต้ม คลับบรูกเองก็ต้องการการันตีเพื่อจะไปเพย์ออฟเหมือนกันถ้าพลาดก็มีโอกาสหลุด นะเพราะฉะนั้นซิตี้ <coughs> จะต้องใส่เต็มที่แน่ในการที่จะเจอกับคลับบรูกนะครับก็ การที่เราชนะแมตช์นี้มันส่งหลายเด้ง ส่งหนึ่งเดี๋ยวแมตช์เจอแมตช์จิโรน่าเราได้สบายสบายสองอ่าแมตช์กับจิโรน่าเราสบายสบายใช่ไหมอ่า สองเราได้พักตัวและสามเราไม่ต้องไปเหนื่อยในเพย์ออฟอีกสองแมตช์ซึ่งช่วงนั้นพี่ต้าบอกแล้วว่า ช่วงว่างระหว่าง เอฟ เอ ครับรอบสี่ที่เราไม่มีแข่งพร้อมกับโปรแกรม เพย์ออฟ อีกสองแมตช์เราว่างอีกประมาณสิบเอ็ดวัน ช่วงนี้จะไปดูไบจะไปพักผ่อนจะไปเรียกพลังจะไปรับสายลมและแสงแดดอะไรก็ว่ากันไปนะครับจะใช้ โมเดลเมื่อปีที่แล้วที่กลับมาแล้วเรามีชีวิตชีวาดีขึ้นนะครับผมนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ สถานการณ์เมื่อคืนเมื่อกี้นี้ทำให้สถานการณ์ในการที่เราจะบริหารจัดการในอีก สองสาม เกมที่เหลือเนี่ยดีมากๆนะครับ วันนี้เราได้พักตัวหลักหลายตัวนะได้เล่นไปคนละครึ่งคนละนิดหน่อยนิดหน่อยๆเพื่อที่จะเตรียมความสดไว้บุกไปบดกับวูฟแฮมตันนะแล้วก็หลังจากนั้นไปเยือนจิโรนาแบบสบายๆใช้คำว่าสบายๆแต่คงไม่ติดประมาทก็อาจจะการผสมผสานนะนะแล้วโดยที่ว่าผลการแข่งขันมันมันจะมีหลายคนที่ไปตัดแต้มเพราะฉะนั้นไม่รู้นะผมมีความรู้สึกว่าเราเข้าแล้วอ่ะเราเข้าอ่า หนึ่งในแปดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่มันยังมีเปอร์เซ็นต์อีกจุดหนึ่งที่เหลือในไงในกรณีที่เกิดบางทีแม่งยิงกันกีแตกกีแตนใครจะไปรู้อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เพราะนั้นการเสมอหนึ่งหนึ่งและการที่ จัดทีมแบบไม่ประมาทก็น่าจะทำให้โอกาสของเราสบายรวมถึงแมตช์ที่จะเจอกับแมนซิตี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าโอเคทำตามเป้านะสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้นะก็ถือว่าโอเคเลย <laughs> หวังว่าคงมีความสุขกันครับมันมีหลายอย่างแหละชนะแบบนี้มีผลถึงตรงนู้นตรงนี้ถึงการจัดตัวด้วยนะคาราฟิโอลี่กลับมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวอีธานวันนี้ก็ลงสนามด้วยก็เห็นแล้วชื่นใจตัวหลักๆเรากลับมานะครับตอนนี้ที่เหลือก็มีพี่เสือเบนไว้ ทาเครุโทมิยสุนะครับแล้วก็ในรายของเจ้าน้องบีบุกโยสกาที่ยังคงจะต้องรอส่วนคาเบยสุดอันนั้นต้องบอกไปเลยนะว่าปิดเทอมไปแล้วนะครับนะก็วันนี้ขอเอาเรื่องยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล้วนๆแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสรุปอีกทีกับบทสัมภาษณ์นะครับแล้วก็เรื่องของ สามสี่ คนนักเตะที่เรายังมีเวลาอีกประมาณ เจ็ดแปด วัน ที่จะดึงเข้ามาเสริมทัพ นะไม่ว่าจะมีเบนจามินเชสโก้นะหรือยอคิเลสรวมถึง มัทธิวคุณย่าด้วยนะครับมัทธิวคุณย่านะเรามีคุณปู่แล้วนะเรากำลังจะมีคุณย่านะแล้วก็สำคัญคือเดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะเจอกับคุณย่ากับวูฟเขาสี่ทุ่มอ่าแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้คือคุณย่ายังไม่ต่อสัญญากับวูฟแฮมตัน เปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะท้าทายใหม่ๆและบรรยากาศในทีมของวูฟตอนนี้หลายคนแสดงความจำนงออกแล้วไม่อยากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบรรยากาศในทีมมันไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้น Arsenal ตอนนี้จะใช้ ช่วงระยะเวลาช่วงการตัดสินใจช่วงนี้หรือเปล่าในการที่จะดึงตัวมารุตคุณย่ามาเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาตามรายละเอียดกันอีกทีละกันนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับขอให้มีความสุขกันนะในตลอดวัน ฝากวิระอมูเลตสิบสี่ด้วยครับแอปที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับช่องTeeHuayนะครับเข้าไปทักทายกันได้ในแอปสีม่วงตัว L นะไปเรื่องของเครื่องรางของขลังตามความเชื่อของท่านเลยนะครับเข้าไปคลิกดูเผื่อถูกใจจะได้หาซื้อหาเช่ากันไปทักทายคุยกับพี่เขาได้นะครับอย่าได้ของแท้แค่คลิกครับวิระอมูเลตสิบสี่รวมถึงทักไลน์TeeHuayครับ T O N T C R A B สำหรับมือแก้วคลาสสิกของTeeHuayครับสามร้อยยี่สิบบาทส่งรถไทยถ้าสั่งเป็นแพ็กเกจก็กล่องละสามร้อยบาทรวมถึงทีมงาน เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด ครับ เรามีความพร้อมนะทีมงานมืออาชีพที่อยู่ในธุรกิจประกันชีวิตมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี พร้อมให้บริการกับทุกท่านเรื่องของประกันชีวิตประกันสุขภาพประออมทรัพย์โรคร้ายแรงอุบัติเหตุอัคคีภัยโอ้โหครบวงจรทักมาใน T O N T C R I B ต้นครับเช่นเดียวกันครับเรามีทีมงานที่พร้อมให้กับบริการกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับพรุ่งนี้เจอกัน see you tomorrow คุณสุดยอดอยู่แล้วสวัสดีครับ <laughs>